มาง่ายๆเลย
ถ้าต้องปลูกที่สวน
ใส่น้ำตู้เย็นไม้แขวนผ้าครับ ผ้าที่เป็นยาครับช้อนชงกาแฟของแล้วอร่อยอร่อยครับคุณพี่ยี่สิบบาทเท่านั้นเองครับเราไม่ขายแพงนะครับเศรษฐกิจแบบนี้ช้อนส้อมนะครับตะหลิวทัพพีแปรงซักผ้าก็ยี่สิบบาทเช่นกันครับ แก้วน้ำครับกล่องใส่ดินสอกล่องใส่สีน้ำเงินอัลบั้มรูปถ่ายสมุดพกพาแปรงสีฟันช้อนตักข้าวเครื่องเขียนดินสอยางลบโอ้ยยี่สิบบาทเหมือนกันครับ
นี่เด้ไม่ซ้ำนี่
เลยครับคุณพี่ครับ
ขาออกมาเขาจังมาเบิง เป็ดสี
โลละร้อยยี่สิบบาทเครื่องโลหกสิบบาทค่ะ
หอยแครงขลุย อันนี้มันอีหยังคนคือญาติกันนี่มองนี่ สามตัวร้อย
เข้ามาดูก่อนนะพี่โอ้นี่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 เสื้อ เสื้อของลูกนี่มีตัวนึงของใครมีลูกหลานนี่หลานนี่ตัวละร้อยอยู่เลย สามสิบห้าสามตัวร้อยนะจ๊ะ
สิ
สาวจะว่ามีเบียกกับทำนาอย่างขยัน
อันละเท่าใดอันละร้อย
จะช่างตัดร้อยหนึ่งก็ใช้บ่ได้ ไปเลี้ยงขาอยู่ไสบุ อยากเมียแม่ว่าติ
คือบ่
ตาแก้มก็
ไป โลละห้าสิบไม่ซ้ำ ตลาดนัด อำเภอกระนวน มีทุกวันที่หก ตลาดนัดมันมีวันที่หกกับวันที่เท่าไหร่ก่อน แล้วก็วันที่ยี่สิบนะคะทุกคน
เหลือมาก
อืม ตัวละร้อย อืมถุงห้าสิบหนึ่งแม่ซ้ำทับทิม กับแอปเปิล เขาสิออกมาหมองนี่บ่ ข้าวเมาก็เป็นตาแซ่บ